ในชีวิตประจำวันที่วุ่นวายเต็มไปด้วยเสียงรบกวน และความวุ่นวายของโลกภายนอก การหาความสงบในใจดูเหมือนจะเป็นสิ่งที่หายากและยากที่จะทำได้อย่างแท้จริง แต่ในธรรมะมีคำสอนที่เน้นย้ำถึงคุณค่าของความเงียบ ว่าความเงียบไม่ใช่เพียงการอยู่ในพื้นที่ที่ไม่มีเสียง แต่มันคือการหยุดพักใจให้ไม่ฟุ้งซ่านและปล่อยวางจากความว้าวุ่นใจ ความเงียบทำให้เรามีโอกาสได้ยินเสียงภายในตัวเอง ซึ่งบางครั้งอาจถูกกลบด้วยความวุ่นวายภายนอก การฝึกใจให้เงียบสงบ เป็นการเปิดประตูสู่ความเข้าใจที่ลึกซึ้งในธรรมชาติของจิตใจและชีวิต ความเงียบชวนให้เราทบทวนจิตใจ การฟังเสียงภายในทำให้เราเห็นความจริงแท้ของตนเองมากขึ้น ความไม่สงบใจมักเกิดจากความคิดที่ไร้ทิศทาง ความกลัว ความอยาก หรือการยึดติดกับสิ่งต่างๆ พระพุทธเจ้าได้ทรงสอนว่าการเป็นผู้รู้ผู้เห็นในจิตใจ เป็นรากฐานของความสุขที่แท้จริง การฝึกสมาธิเพื่อให้ใจเงียบลงเป็นวิธีหนึ่งที่จะนำไปสู่การตัดขาดจากความทุกข์ใจ และเพิ่มพูนความสุขภายใน การอยู่กับความเงียบไม่ใช่เรื่องง่ายในยุคสมัยที่เต็มไปด้วยสิ่งเร้าต่างๆ แต่เมื่อเราฝึกฝนใจกับความเงียบ ใจจะเริ่มสงบลงอย่างค่อยเป็นค่อยไป และความสงบนี้จะทำให้เราสามารถเผชิญกับปัญหาชีวิตได้อย่างมั่นคงและปลอดโปร่งมากขึ้น เมื่อใจสงบ เราจะมีพลังภายในที่ไม่มาจากภายนอก แต่เป็นความเข้มแข็งที่เกิดจากการเข้าใจตนเองและโลกอย่างแท้จริง ดังนั้นการค้นพบคุณค่าของความเงียบ จึงเป็นการเปิดวิถีแห่งธรรมะง่ายๆ ที่สามารถนำชีวิตไปสู่การหลุดพ้นจากความทุกข์ และเข้าถึงความสุขที่แท้จริงอย่างยั่งยืน ใน3 นาทีนี้ขอเชิญทุกคนให้ลองหยุดพักใจ ใจให้เงียบสงบ แล้วคุณจะพบพลังภายในที่ซ่อนอยู่ ร่วมเรียนรู้และเข้าใจธรรมะง่ายๆ เพื่อชีวิตที่ดีขึ้นด้วยกัน